หวายเล่านาทีระทึกเครื่องบินไฟดับทั้งลำขณะกำลังจะขึ้นบิน ใจหายใจคว่ำและลุ้นไปตามๆกัน หลังนักร้องสาวเสียงเป็นเอกลักษณ์หวายเผยเรื่องราวสุดระทึก ขณะกำลังจะขึ้นเครื่องบิน แต่กลับต้องเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว ทั้งนี้สาวหวายเล่าเหตุการณ์ ซึ่งเกิดก่อนที่เครื่องจะทำการ take off ว่ากำลังจะ take off แล้วเครื่องหยุด คือเตรียมตัวจะบินแล้ว แต่อยู่ดีๆ ไฟดับทั้งลำประมาณ 10 นาทีไฟมา ตอนแรกต้อง disarm แต่พอไฟมา pilot ประกาศว่าขัดข้องทางไฟฟ้า ต้องตรวจสอบเช็คเครื่อง ตอนนี้เช็คอยู่ แต่ใจคือกลัวไปแล้ว ต่อมาเจ้าตัวได้ทวิตความคืบหน้าว่าเครื่องบิน ได้รับการแก้ไขและบินต่อได้แล้ว ตอนนี้ engineer แก้ไขแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวจะ depart ใหม่ บอกตรงๆ เรากลัวมากเป็นคนขี้ระแวงอยู่แล้ว ปกติชอบบินมากชอบไปเที่ยว แต่เจอแบบนี้ก่อนเครื่องออกคือใจตกเลย เดี๋ยวเครื่องลงแล้วจะมาอัปเดตนะคะทุกคน กระทั่งล่าสุดนักร้องสาวได้ทวิตอัปเดตอีกครั้งว่า Landed พยายามทำสมาธิอย่างจริงจังสรุปหลับไปจนถึงเลยจ้า ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ Love you all so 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 much เรียกว่างานนี้แฟนๆสบายใจและโล่งอกได้ว่าสาวหวายเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ